อ้วนครับคือ quest รายวันของอ้วนนี่คือมัน reset ทุกๆหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมโอเคก็จะจำไว้ว่ามันเป็น quest รายวัน
ครับผม อ่ะ
เขาเรียกว่า quest รายชั่วโมงสิ
แค่อะไร <laughs> ร้าน Ghost Shop บริการเติม Robux เรท สี่จุดสี่ ถึง แปดจุดห้า รับกด game pass และผลปีศาจ map Blox Fruits และ King Legacy เนาะ กด Gems แบบ All Star และยังกด Gems ในแบบ Anime Mania อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ร้าน Zenitsu Store บริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผล rate แปด กด game pass และกดเพจ rate แปด map Blox Fruits กด game pass rate แปด และกดผล rate แปด map King Legacy และยังไม่พอยังมีในส่วนของการกดเพจ map All Star Tower Defense อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ย่อก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map Ultraverse Tower Defense นั่นเอง เออ ซึ่ง map นี้เนี่ยเป็น map ในยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับใครเอ่ย โอ้โหย <laughs> อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาเล่นกับแฟนสุดที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็สำหรับแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นนั่นเองเนาะ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็เป็นแบบใหม่ด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะ แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงคะที่รักอธิบายสิ
แนว All Star ครับผม
<laughs> บอก บอกให้นั้นทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าเป็นยังไง ทีเดียวรู้เรื่องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับวิธีการเล่นนั่นเองเนาะ ที่รัก
ครับ ไฟอะไรหรอ
ที่รัก เห็นคนข้างๆเขาปะ
ครับ
เอ้า
กระโดดกระโดด
เหมือนเหมือนรู้ว่าอัดคลิปอยู่นะ
ตั้งแต่
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอันนี้ให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง อันนี้คือเราก็เล่นกับแฟนมาสักพักหนึ่งจนเลเวลแปดแล้วนั่นเองเนาะ ที่รักเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ
แปดครับเท่ากับอ้วนเลยครับผม
ครับผม ใช่ ตามนั้นเลยนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อคนนี้ เอฟ ซี คนอีกวัน
อ้าวเหรอ โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เพราะว่าอยู่คุณคุณ
อ๋อ เอฟ ซี ที่รักมานี่เองนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปทำการ follow ช่องที่รักของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน เออ ไปดูกันได้
ใช่ครับขายของขนาดนี้นะ
อัพโหลดสิ
ช่องชื่อ เอ่อ นะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับผม
ครับผม
ตามนั้นนะ ไปหา
เล่นคดีพี่เล่นคดีพี่ฮะ
เป็นคดีพี่เหรอ
เอ่อทุกคนก็
ครับผม
เอ่อเล่นคดีพี่
หนี
ใช่ไหมวะ
เล่นคดีพี่คืออะไรอะไรเทเล่น
ไม่รู้
เล่นคดี
ก็ก็ฝากทักทายในคลิปนะก็น่าจะมาดูในคลิปนี่แหละฮะนี่ก็นั่นแหละ
ตามนั้นนะก็อย่าลืมเข้ามา
ที่วันที่ผมไปเล่นกันวัน ใช่เดี๋ยวเข้ามาดูช่องใจใจเฟิร์นได้นะฮะ
Jaifar ว่าซ่านเดี๋ยวเถอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเถอะก็อย่าลืมว่ากดติดตามให้ของเรากับแฟนนะเกี่ยวกับช่องเนาะอืมก็เดี๋ยวอันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะทำการอธิบายระบบสั้นๆก่อนละกัน ถ้าเป็นบนคอมเนี่ย ตรงทาน shift เนี่ยจะเป็นการวิ่งเนาะนี่ ประมาณนี้ ถ้าเป็นบนมือถือจะเป็นยังไงนะอ้วนถ้ากดวิ่ง
สเปนให้กด run เลยครับซึ่งปุ่มสวยมากเลยปุ่ม run อ่ะมันเป็นแบบเหมือน Trail Runner ให้อารมณ์คล้ายๆกันนะ
อ๋อ
ใช่เขาว่าสวยดี
อ๋อโอเคครับ อ่ะ โอเค อ่ะสำหรับตรงหน้าต่างตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ก่อนละกันทางด้านซ้ายจะมีอยู่ด้วยกันหกหัวข้อเนาะสำหรับอันแรกเลยเนี่ย
ว้า ว
<laughs> สำหรับอันแรกเลยเนี่ยก็คือ inventory นั่นเองเนาะ นี่หน้าตาก็จะเป็นช่องใส่เก็บตัวละครของเรานั่นเองนะ นี่ประมาณนี้เลยว่า
รู้จริงเหรอครับ
จริงครับผม
โอเคครับ
<laughs> ตามนั้นนะ แล้วก็ตรงทางตรงนี้นะ Equipment ก็คือพวกตัวละครที่เราสามารถสวมใส่ได้นะ ตอนแรกคือเราจะมีช่องว่างอยู่ด้วยกันสองช่องนั่นเองเนาะ ส่วนตรงนี้น่าจะต้องเลเวลห้าก่อนถึงจะปลดล็อกได้ครับผม
เอ่อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งช่องไม่ใช่เหรอครับพี่
หนึ่งช่องนะคะ
ไม่รู้พี่ ใช่ไหมพี่สาว
ตัดก่อน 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 พี่สรุปมีกี่ช่องอะอ้วน
ฮะ
สรุปมีกี่ช่อง
เอาเอาตามที่อ้วนเข้าใจแหละอันนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไอ้คนดูรู้เลยก็ถ้าเราพูดผิดก็นั่นแหละแล้วแล้วใครมาเนี่ยโอ้โหไม่มายืนข้าง
ไม่รู้มันต้อง อ่ะทุกคนตามนั้นนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ละกันบอกง่ายๆอาจจะไม่ได้นะว่ามันปลดล็อกกี่ช่อง แต่ไอช่องเนี้ยช่องที่สามเนี่ย
เอาว่ามันต้องใช้เวลวะ
อ่ะใช่ครับผมไม่ไม่ต้องใช้เวล
ตอนที่สามใช้ห้าเวลวะ
ใช่ ช่องที่สามคือต้องปลดล็อกเองนะ มันจะมันจะต้องปลดล็อกตามเลเวล อันนี้ก็จะเป็นเลเวลเลเวลสิบเลเวลยี่สิบห้าแล้วก็เลเวลห้าสิบตามนั้นเนาะ
ใช่
อืม
อืม
ครับผม ต่อไปจะเป็นที่ใส่โค้ดเอง มีหน้ากาก ticket สีเหลืองเนาะ ก็ใส่โค้ดได้ตรงนี้เลย แล้วก็กด enter อันนี้เราจะรู้กัน อ่ะ ต่อไปก็จะมีระบบ
อืม
quest นั่นเองนะทุกคน ซึ่งจะเป็น quest รายวันนะทุกคนก็จะทำการ
คริสรายวัน
ใช่ quest รายวัน
ว้าว
ใช่ครับผม <laughs> ซึ่งมันจะทำการ reset หนึ่งชั่วโมงเนาะ
โอ้
เห็นปะตามเวลาที่มันบอกเห็นปะอืม อีกกี่ชั่วโมงถึงจะ reset เนาะ หรือไม่ก็ถ้าใครแบบอดใจไม่ไหวก็ใช้ Robux ในการ refresh ไปเลยเนาะ ยี่สิบห้า Robux นั่นเอง
วันครับคือ quest รายวันของอ้วนนี่คือมัน reset ทุกๆหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมโอเคก็จะจำไว้ว่ามันเป็น quest รายวัน
ครับผม อ่ะ
เขาเรียกว่า quest รายชั่วโมงสิ
แค่อะไร <laughs> สรุป quest รายวันหรือ quest รายชั่วโมง
ก็ไม่รู้เห็นว่าพูดรายวันก็รายวันแล้วแล้วแต่ให้คนรู้ตัดสินนะเลย
ทุกคนตัดสินอะไรกันอ่ะ Daily Quest กับเป็นชั่วโมง Request นะอ่ะเอาคนตาแล้วนะ ต่อไป อันที่สี่จะเป็น เอ เอฟ เค เนาะ อันนี้ถ้ากดไปจะเป็น เอ เอฟ เค โซนก็ เอ เอฟ เค น่าจะ เอ เอฟ เค พวกเพชรกับเงินนั่นเอง ต่อไป shop เนาะก็จะเป็นการขายพวก booster คูณสอง coin คูณสอง เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้ แล้วก็ขายพวก coin gem game pass ก็มีนะสาม game pass แล้วก็พวก skin เนี่ยยังไม่มาเนาะ coming soon ก็น่าจะมากันเร็วๆนี้นั่นเอง แล้วก็ต่อไปสุดท้ายก็คือระบบ summon ตัวละครนั่นเองนะ อุ๊ยหันหน้าผิดด้านนะคะ คุณผู้ชมขออภัย
อ๋อ
ขออภัยด้วย
นะฮะ
<laughs> นะคะอ่ะกด summon summon จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนั่นเองนะ ก็จะเป็นแบบ normal นั่นเองเนาะ แบบ normal ก็จะมีแค่สูงสุดคือระดับ A เท่านั้นเนาะ นี่ตามนี้ แล้วก็ตรงทางนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบการันตีนะทุกคน อันนี้ก็จะมีในส่วนของการ reset หน้าต่าง summon ด้วยเองนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ว้าว
<laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็น summon หนึ่งครั้งจะเท่ากับ หกสิบ gem นะ ก็ถ้าสิบ summon เนี่ยสิบครั้งเราจะใช้ gem ห้าร้อยสี่สิบนะ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง summon แบบ normal ถ้าเป็นแบบพรีเมียมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเองเนาะ ใช้แบบอ่าครั้งเดียว
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ summon แบบหนึ่งร้อยห้าสิบอุ้ยเสียงแทรกครับ
เออครับ
เออนะคะแกยังใช่ไหม
เออ
อ๋อ
แกละครับ
อ๋อ ขอขอขอ
อ่ะ ต่อเลย
เอ๊ะขอบคุณครับเอ๊ะ
ครับเล่นยังอ่ะชิบ
โอ้ยยัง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 นะคะโอ้โหอดใจไม่ไหวมีแฟนแล้วอดใจไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ไปทุกคน
อดใจ โอเคนะครับมาให้ดูอันนี้ก่อนอะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นแบบพรีเมียมมี S บอกไว้แค่นี้มี S นะทุกคน โอเค มา แล้วก็ตรงขอเพิ่มเติมหน่อยนิดนึงหน่อยนะว่าตรงนี้จะเป็นเลเวลนะแล้วก็เหรียญกับ
ครับ
gem ก็จะอยู่ตรงทางด้านล่างตรงนี้เนาะทุกคนเห็นเนาะอ่ะโอเคไปอ้วนเริ่มเย็นกันได้แล้วฮิฮิ
แช่
ครับผม
รหัส
รหัส
ชอบดูดนมแฟนมากๆวันไหนรักแฟนมาก
อืมอาหารอะไรครับ อันนี้เนาะ
ๆรักแฟนมาก
ยากที่สุดเลยนี่นะคะ
ๆปิ้วกดโหลดทิ้งตัวประกอบไปสงสารน้องตัวประกอบโอ้เขาว่าตัวเองเป็นตัวประกอบไปแล้วโอ้ไม่แน่
ครับ ไม่นะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาแย่งกันนะคะ
ไม่แน่
กับเที่ยงเนาะ
แน่
นะคะ ตามนั้นนะ อ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของด่านนะทุกคน นี่ ว้าวว้าวว้าวสำหรับด่านเนี่ยไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะ ยังจะมีอีกหลายด่านเลยแต่ว่าต้องให้เลเวลมันปลดล็อกเนาะ อืม
Yes
yes โอเคมาเริ่มต้นที่เราวางตัว Hunter เนาะเขาวาง
ตัวนี้ทุกคนแนะนำเป็นตัวสำหรับที่แบบไม่เก่งไม่เก่งกว่าแรงอื่นเนี่ยถึงมันจะกากอะแรงกากกว่าแรงอื่นอะน้องอ้อนเนาะ
ครับผม ใช่ครับ อันนี้เป็นแรงเลยนะแรงสี่ใช่ไหม
ด้วยความที่มัน แรงอ่า C
อ๋อ
C นี่เก่งกว่า B อะ
ใช่ครับ อ่ะ
เก่งกว่า A ด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วก็อ่ะแล้วก็พวกเราเพิ่งเริ่มเล่นกันนะคนที่แบบเล่นเกมมาเทพๆแล้วก็สามารถแบบแนะนำตัวได้นะว่าเออตัวนี้ดีกว่า Hunter นะพี่อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
ครับ ใช่เลยอ่ะ โอเคสำหรับในส่วนของหน้าต่างตรงนี้นะวิธีการเล่นก็ อ่า ตรงปุ่มการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะ ปิดไซส์เฟดปิดเสียง วี เอฟ เอ็กซ์ Auto Skip ก็มีเนาะ อืม แล้วก็มีการกด <laughs> แล้วก็มีการกด อ่า ออกจากเกมนั่นเองเนาะ อ่ะ โอเค แล้วก็อย่าไปกดนะทุกคน ตรงทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นการ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ทำการกด Auto Skip ก็กดตรงนี้ได้นั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นธงบอกว่าศัตรูเนี่ยเหลือเท่าไหร่นั่นเองใช่ไหมครับ ตรงเขียวๆ โอ้ยน่ารักเกิน อุ้ย <laughs> น่านะคะ อ่ะ
ไม่
หมีนะ นะคะ อ่า แล้วก็ตรงทางดาวเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเงินนั่นเองเนาะ ตรงอันนี้เนี่ย ไอ้ตรงหัวใจจะเป็น อ่า น่าจะเป็นเลือด เลือดป้อมหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เลือกป้อมครับผม
ใช่ครับอ่ะ
แล้วมันจะเพิ่มทุกสามร้อยครับต่อหนึ่งเว็บ
อ่า ตามนั้นนะคะ
yeah
ครับผม
คืออ่ะอ่ะดูนี่นะอ่ะตอนนี้มีเท่าไหร่พันแปดใช่ไหม
ครับผม
อ่ะไปเว็บอื่นปั๊บจะมีอยู่ที่
สองพันหนึ่ง ใช่ไหม
เอ๊ะแป๊บนึงนะทุกคน
ใช่ดิ อาจจะต้องตกเวฟนี้หรือเปล่าคะว่า
นั่นน่ะสิเอ๊ะเอาเป็นว่ามันเพิ่มแค่สามร้อยแล้วกันทุกคน
ครับผม
เอ๊ะแต่แต่พี่ไม่แน่ใจว่าทีละห้าเวฟหรือว่าอะไรอะใช่ปะน่าจะทีละห้าเวฟหรอ
ใช่ปะน่าจะทีละห้าเวฟนะคะว่า
น่าจะเดี๋ยวดูดิตอนนี้เวฟสิบอ่ะเดี๋ยวดูดิเลือกเพิ่มไหม
ต้องรอดูสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ
เอาว่าเลือกเพิ่มแล้วกันทุกคนเอ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ ยังไงคือเลือดป้อมยังไงก็เพิ่มอยู่แล้วนะ นี่ไงสองพันหนึ่งและหกสิบ
อ่าอันนี้รับประกันเลยนะ
แสดงว่า
อ่าสองพันหนึ่ง
ทุกๆห้าเวฟใช่ไหม น่าจะใช่นะ
ทุกๆหกเวฟ
ห้าหกเอฟ อ๋อ หกเวฟ โอเคครับ
น่าจะอันนี้ถ้าอะไรข้อมูลมีค่าขอโทษด้วยนะครับเพื่อมาเล่นกัน
ครับผม ใช่
ก็มาแนะนำรีวิวคร่าว
ใช่ครับผม อ่ะ
ก็อาจจะไปเล่นขัดใจคนที่เป็นผู้เล่นโปรเลยอันนี้อันนี้เข้าใจนะพอดีเราดูคลิปแล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันขัดใจเลยก็เข้าใจเราหน่อยนะว่าเราเพิ่งมาเล่นไปวัน
อ๋อ ครับ
อ่า
ผม
ต้องมีคนขัดใจแล้วนะวันนะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอันนี้แค่มาแค่รีวิว map เฉยๆเนาะ อ่ะ
ใช่ครับ
ครับอืม <laughs> โอเคนะ
แล้วก็เกมนี้อัพอัพอัพตัวให้เพื่อนได้นะทุกคน
อ่า ใช่ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูเนาะ คือตอนนี้ที่ อ่า นี่คือตัวแฟนเรานะ เรากดไปแล้วก็จะมีปุ่มบวกตรงนี้ได้นะ เราก็สามารถอัปเกรดให้ได้นั่นเองเนาะ แต่ว่าตอนนี้คืออัพตันแล้วเนาะ ของเทราก็เลยอัพไม่ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยปรับ
ตัวนี้โหดมาก
การตั้งค่าได้นะทุกคน แล้วคือประเด็นหนึ่งคือปรับการตั้งค่าให้เพื่อนได้ด้วยนะประเด็นอะ โอ้ my gosh <laughs>
วันตอนนี้แล้วค่ะเนี่ยตอนนี้ละ
อันนี้แหละไอ้ยะ มาเราทำการอัปเกรด
ซื้อเขาเนี่ย
ให้แฟนก่อน นี่นี่ เห็นปะอ่า ประมาณนี้เลย
อ่า
โอเค นี่ กดอัปเกรดตรงนี้เนาะ
หลังเกมก็จะมีเงินมาใช้ครับ
ครับผม อ่ะ ในส่วนของหน้าเกมสำหรับตรงนี้นะ ก็จะบอกในส่วนของ อ่า การโจมตี การโจมตีต่อวิอะไรประมาณนี้เนาะ ระยะ แล้วก็พวกเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบว่าโจมตีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงทางด้านล่างจะเป็นในส่วนของความสามารถพิเศษเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของค่าพิษไปนั่นเองสำหรับไอ้เจ้าตัวเวนอมนั่นเองเนาะที่รัก แล้วก็ในส่วนของตัวที่รักเนี่ยก็จะเป็นค่าประมาณนี้เนาะ
ใช่
Semi เอ แอล อี การโจมตีรูปแบบทรงกลวยเนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็คือ damage มาแรง
ใช่ครับไอตัวนี้ตัวจุดพิเศษของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับอย่างเช่นแบบมันจะมีตัวโจมตีที่ buff หรือแบบตัว buff อะไรเงี้ยมันจะ buff
ใช่ค่ะ
buff หลายอย่างด้วยนะทั้ง
อ่า
buff คี buff ระยะ
อ่า ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็ buff damage
ใช่
อะไรวะ
อ่ะ อย่างตัว buff อ่ะเขาก็มี
อย่างเช่นท่าน
อ่ะ
อ่า
เขาจะวางให้ดู
อ่า
อ่า
ครับ
เดี๋ยววางไว้ซะตรง ตรง นี่นี่ อ่า โอเคนะครับ
อ่า
อ่ะ อ้อนอธิบายเลยว่าอัปเกรด buff มันเป็นยังไง
อันนี้ก็จะเป็น buff ไอ้ระยะสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะ buff ทีละสามวินะ
ครับผม
พี่แนะนำให้อย่าเพิ่งวาง buff อะวางหลังๆดีกว่า
อ่า
แรกๆไม่ค่อยช่วยเงี้ยเลย
อ่า อ่า ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็ อ่า <laughs> ขออนุญาต
นะฮะ
นะฮะ
นะคะ ขออนุญาตตัดแล้วก่อนละกันนะทุกคนต้องขออภัยด้วย อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการพูดกันต่อนั่นเองเนาะ เกี่ยวกับระบบเกมของเกมนี้นั่นเองนะคะ <laughs> ตามนั้นนะคะ โอเค อ่า ถ้าเราเนี่ยเล่นบน อ่า อันนี้เนาะ ก็สามารถดูในส่วนของค่า damage แล้วก็ค่า points ได้เนาะ ตรงนี้ ตอนนี้ที่เราทำ damage ไปสี่ หนึ่งแสนสี่แล้ว โอ้โห my gosh โอ้โห
เงินก็มีนิดเดียว damage ก็มีน้อยๆไม่เหมือน
เงินก็มีนิดเดียว damage ก็มีน้อยๆ ไม่เหมือน
อืม
ใครบางคน
แต่บาง
<laughs> กระซิกระซิก
โอ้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 
กระซิกกระซิก หายไป
ที่รักครับ
ครับ
คือตอนนี้เขารวยจะแต่ละเขาไม่ให้อ้วนเลยเนี่ยให้อ้วนได้ไหมเมด
อายะอุ๊ย
อัพให้แม่อัพให้หมด
อุ๊ยขอบคุณครับ
บ้านผู้รวย
เอ้ยยิงยิงเลย
อ่ะ ในตัวอะไรที่อังอัพประจำไหม
อ่านี่ครับตัวเวนอมตัวเนี้ย
ตัวไหน ไม่ได้ครับ
ครับอ๋อลืมบอกไปทุกคนที่แฟนของเราตังเยอะอย่างนี้นะก็เพราะว่ามีในส่วนของ
ฟาร์ม
ตัวตังนั่นเอง นั่นก็คือตัวนี้นะ
อ่า
Miner นั่นเอง
เกมนี้มันไม่ต้องมีฟาร์มสองคนก็ได้ทุกคนมันมีฟาร์มแค่คนเดียวก็ได้เงินมันได้เยอะ แล้วถ้ามันเฟ้อมันก็เอาให้เพื่อนได้อะ
ใช่ครับ อ่ะ
เพราะเขาก็วางครบแล้วไง
อ๋อที่เรามาคนแล้วก็เขาก็วางมั่วๆเลยนะ
อ่าใช่ครับ ว่าจะได้ damage
ครับอ่า
ไม่เกี่ยวบอกมั่วดิวางให้โดนครับลุก
โอเคครับ ขอโทษค่ะ
มีตัวแรกเข้าอัพอีกไหม
อ่าตัวนี้นะเหมือนเขาจะเป็น barbarian
เนี่ยทุกคนคือจะเห็นเงินมันเห็นเงินเขาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
ใช่แต่เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวมันจะนี่เท่าไหร่สามพัน
ใช่เป็นเดียวเท่านั้นนะฮะ
มันจะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เสียงคนตกปลาร้องขอโทษทีไม่รู้จะเข้าใหม่หรือเปล่า
อ๋อ ครับอุ้ยหนึ่งพันหนึ่งอ๋อ อ่า นี่ทุกคนเห็นปะพอเราทำการวางเสร็จปุ๊บมันจะมีข้อความ Troop Limit ตรงนี้เลยเนาะมันก็คือการวางอัพจนตันหมดแล้วนะ คือวางจนอัพจนตันนี่คืออัพจนตันทุกตัวแล้วนะทุกคนไม่สามารถวางตัวอะไรเพิ่มได้อีกแล้วนะอ่ะของตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของระบบ gameplay อื่นๆอีกนะมันยังมีนะทุกคนมันไม่ได้อันนี้คือเขากับทีราเล่นโหมด Infinite เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเล่นเดี่ยวก็มีเช่นกันเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะจนจบในส่วนของด่านนี้นั่นเอง one two three ปอมแตก
เรื่องมันจะพาเส้นแสนจะบันได พวกนี้
โอ้โห
สว่างดาวที่ขอแค่สักแค่
อ่ะเรียบร้อยนะคะ
ก็เพิ่มไปห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
Yes แล้วก็ damage หนึ่งล้านหก
ไอ้ยะ ตามนั้นนะคะ อันนี้ก็กด back to spawn เลยเองเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของระบบ gameplay อื่นนะที่จอยไปเมื่อกี้คือเป็นระบบ Infinite เนาะที่เล่นกับที่รักได้แล้วเล่นกับแฟนได้เองเนาะแต่ว่า game mode ก็จะมีในส่วนของ Story Mode นะ ซึ่ง Story Mode ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีด้วยกันสามด่านนะทุกคน เออเลเวลด่านต่อไปด่านทะเลทรายเลเวลสิบสองด่านทรุนด้าเลเวลยี่สิบแล้วก็ด่านพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้ของรางวัลตามนี้เลยเนาะ มันก็จะบอกว่ามันให้ของรางวัลอะไรบ้างโหมดคลาสสิก แล้วก็เหมือนจะปลดล็อกโหมดอื่นๆด้วยเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้พวกน่าจะเป็นดาวที่เอาไว้ปลดล็อกนั่นเองเนาะ นี่ประมาณนี้เลยนั่นเอง ซึ่งในส่วนของด่านแยกย่อยเนี่ยจะมีด้วยกันเก้าด่านนะ อ่ะ โอเค ปิดไปก่อนเนาะที่รัก แล้วก็อันนี้คือที่เขาเล่นกับเธอก็คือโหมดอันนี้เนาะ co-op เนาะทุกคนเชื่อมัน
Dungeon ใช่
ใช่ครับ Dungeon เนี่ยมันสามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะ หรือว่าจะเล่นกับอ่าคนอื่นก็ได้เนาะ เมื่อกี้คือเราเล่นกับแฟนก็นี้แหละทุกคนสามารถสร้างห้องหรือว่าจอยห้องคนอื่นก็ได้นั่นเอง อ่ะโอเค
Yes เนี่ยแต่ตอนนี้ หรือว่าเราเดจาวูจากคุณคุณคุณแล้ว
เจจะ ขอแชร์เชนนะคะ โอเคที่รัก
เออ
มันก็มาถึงช่วงเวลาที่เขาต้องมาดวลกันแล้วแหละว่าเขาจะได้ตัวอะไรแล้วอ้วน
อ่า
เขามีเจมอยู่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่
ครับอ่าระดับอ้วนอยู่แล้ว
คิดว่าเขาจะได้ตัวระดับ S ไหมที่รักอย่างเงี้ยสิ
เอ่อ
ที่รักอย่างเงี้ยสิที่รักอย่างเงี้ยสิ เอ้ยพาเขาหน่อย เอ้ยพาเขาหน่อย
เอ่อระดับอ้วน
อย่าหยาบเขาตั้งได้ใช่ไหม
ครับ
นะคะ สามสองหนึ่ง ชิว ตัวที่ได้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นระดับ B ละหนึ่ง C ละหนึ่งนะคะ B อีกหนึ่งนะคะ B อีกหนึ่งครับ C ครับผม โอ้โหครับ
ครับ ได้ไหม
ไม่ได้ A กับ S เลยครับ
เนาะ Hunter
Hunter อย่าบอกนะ Hunter เขาไม่ได้เขาร้องไห้เลยนะ
ฟาร์มก็ได้ ฟาร์ม
ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มเขาได้ เอ้ย ฟาร์มเขาได้
เออ
แต่ว่า ตัว Hunter เขาไม่ได้อะ
เอาตรงๆฟาร์มไม่เอามาคนเดียวไม่ก็อันนี้แหละ
ใช่
นี่เอามาอัพเพจ ใช่ประมาณสองคนมันก็มันมันมันเงินเอาตรงๆอ้อนอ่ะแล้วบอกอ้วนเอาฟาร์มมาอ้วนก็จะไม่มีตัวตีเอามาวางต่อ
ใช่
เพราะช่องมันเต็ม
ใช่
ฟาร์มแบบมีคนเดียวก็ได้อันนี้อันนี้แนะนำนะทุกคนผมว่า บางฟาร์มมันมันได้เงินเยอะเกินมันมันต่างจากเออมันมันเหมือนหมู่บ้านนะ
ใช่
มันเงินมันเฟ้อแต่มันคือมันต่างคือมันเอาเงินไปให้เพื่อนได้ไง
ครับ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเข้ามาทำการจอย Discord ของเรากาแฟแล้วก็กลุ่ม Roblox ของเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ที่นะคะโปรโมทช่องเลย เออ โปรโมทช่องอีกรอบ ขอบคุณสำหรับการโปรโมทช่องของที่รักนะครับ อืม <laughs> ก็เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่อง แฟนไว้ที่ <laughs> ใต้ ใต้คลิปนะทุกคนก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะผม